สวัสดีครับ คลิปใหม่มาแล้วครับกับสวนถนอมรักษา วันนี้ก็มาเปิดคลิปด้วยวิวเขา ทุ่งนาโล่งๆ ชวนกันสูดหายใจลึกๆเลยครับ ก่อนจะเข้าไปลุ้นว่าเราต้องเจออะไรกันในสวนบ้างครับ วันนี้มาแบบสบายๆนะครับ มาสำรวจตรวจสอบก่อนว่าต้นไม้โตยังไง ความรกในสวนนี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเริ่มจากโซนไม้ประดับตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ครบขวบปีหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราได้ลงไปเมื่อช่วงต้นฝนปีที่แล้วนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนเด็กครับ พอผ่านปีแรกไปได้ก็เริ่มยืนเองได้ แต่เราในฐานะที่เป็นพ่อแม่เป็นเจ้าของสวนนะฮะ ก็ยังต้องดูแลเรื่องหญ้าให้เขาอยู่นะครับ แล้วก็เดินเลาะไปดูตรงริมสระเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้สับหน่อกล้วยนะครับ ให้เป็นอาหารปลาไว้ เห็นไหมฮะ ขาวๆตรงหน้าผิวน้ำนั่นแหละฮะ แล้วก็จะมาสังเกตว่าพวกปลาเล็กปลาน้อยเขาเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนหน้านี้แรกๆเขาก็เขินๆกันนะฮะ พวกปลาในสระนะฮะ แต่ตอนนี้ครับเริ่มชินกับเราแล้ว กินกันแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ เริ่มเปิดเผยตัวให้เห็นนะฮะว่าขนาดแค่ไหน มันก็คงคิดนะครับว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะ มาถึงทีไรก็จำได้แล้วก็จะมีอะไรมาให้กินนะฮะ ปลาที่เห็นในสระนั่นก็จะเป็นปลานิลกับปลานวลจันทร์นะครับ ตกใจเล็กน้อยฮะ พอแพนกล้องไปบริเวณขอบสระเล็กนะฮะ โอ้โห หญ้านี่ขึ้นไวมากเลยนะครับ ไม่ต้องขออะไรเลยนะ อยู่นึกจะขึ้นก็ขึ้นนะฮะ รู้ตัวอีกทีนี้เขียวพึบพับเลย นี่แหละครับชีวิตเหมือนหญ้า เพราะว่ามันพร้อมที่จะโตทุกที่เลยฮะ ที่มีดินกับน้ำ แล้วก็เดินเลาะมาดูตรงโซนที่เพิ่งตัดหญ้าไปนะฮะ ด้านล่างพอดูดีขึ้นมาหน่อย นะฮะสบายตาขึ้นเยอะเลย สังเกตน้ำตรงร่องไหมฮะนะแสดงว่าดินมันยังชุ่มอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันก็เหมือนชีวิตเราอะครับ ถ้าเรามีความชุ่มชื้นในหัวใจ ไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ดีเนี่ยครับ ก็เลือกเดินตรงที่มันเรียบๆหน่อยนะฮะตรงรกๆก็เว้นไว้ก่อน แล้วเราก็ เลาะขึ้นมาตรง ขอบสระ อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ตรงโซนที่เห็นข้างหน้าเนี่ยครับ พวกหญ้าคาพวกไมยราบเนี่ยจะ เยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวคงต้องตัดอีก พืชบางชนิดนี่มันก็ดูเหมือนมันจะรกๆนะฮะ แต่จริงๆแล้ว มันก็มีที่มีทางในระบบนิเวศของมันนะครับ มันก็อยู่ที่เราต้องคุมมันให้อยู่ครับเพราะว่า ถ้าเราคุมมันไม่อยู่เดี๋ยวมันจะมาคุมเราแทนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสัก ย้อนกลับมาแนว อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ฝั่งไม้ประดับ เนี่ยครับที่บอกว่าครบขวบปี อีกไม่นานแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็น ดอกสีม่วงๆแล้วนะฮะ3 ปี 4 ปีอ่ะผมว่า ตรงนี้สวยเลย นะฮะ ส่วนอีกฝั่งนะฮะตรงริมน้ำเหมืองสาธารณะนะ ตรงนี้จะเป็นแถวสักทอง ที่ปลูกไว้นี่ กะว่าจะให้ใบใหญ่ๆเขาเนี่ยคลุมหญ้าบริเวณ ตรงขอบเหมืองนะฮะ ก็ได้ผลในระดับหนึ่งครับ มองลงไปข้างล่างตรงนี้ผมไม่ห่วงแล้วฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะอยู่ได้ประมาณสัก หมดฝนนั่นแหละครับ จะเข้าแล้งค่อยมาตัดอีกทีนะฮะ ส่วนบริเวณ สระใหญ่ครับ น้ำปริ่ม เต็มสระแล้วครับ แต่ขอบสระนี่เดี๋ยวคงต้องมาตัดหญ้า นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าหญ้าบังหมดเนี่ย มันก็จะรกนะฮะ แล้วก็อาจจะ มีผลทำให้มีพวก สัตว์เลื้อยคลานมานะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ พอน้ำเต็มสระเนี่ย บริเวณที่ผมเดินอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวคงจะต้องบำรุงดินนะฮะ ตรงหน้าที่เห็นนี่ก็จะเป็นพวกกิ่งตะขบนะฮะที่สางไว้ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็น ช่องนนทรีนะผมเรียกงั้นเพราะว่าโซนนี้ผมปลูกนนทรีไว้หลายต้นอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยโตนะฮะ ตรงข้างหน้านี่เป็นชมพูพันทิพย์ เดี๋ยวรอหมดฝนก่อนครับ ค่อยมาจัดการพวกตะขบนะฮะ ใส่ไว้ในหลุมนะฮะ ที่เราได้ขุดไว้นะฮะ เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะฮะ ส่วนหญ้าตรงนี้เดี๋ยวคงต้องมาจัดการนะ เพราะว่าเขาวางสายยางไว้ นะมันก็เลยชุ่มฉ่ำแล้วก็หญ้าขึ้นง่ายนะครับ หญ้าเนี่ยมันไม่เคยหยุดรอเราเลยนะครับ ต้นตะไคร้ต้นนี้ก็ฟอร์มจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนั้น อยู่ข้างๆร่มเงาของต้นตะขบต้นใหญ่นะครับ ส่วนยางนาตรงหน้าครับ หลังจากที่พ้นจากร่มเงาของ ต้นตะขบแล้วเนี่ยดูโตวันโตคืนเลยครับ เหมือนชีวิตคนเราเลยนะครับ แม่พอได้แสงนี่พุ่งเลย ตรงนี้ก็เป็นแนวต้นพยุงฮะ เขาว่าพอดอกออกสีขาวๆนี่ก็จะสวยเหมือนกันนะครับ โซนด้านล่างมองลงไปก็จะเห็นน้ำเอ่อขึ้นมา ข้อดีของมันก็มีนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้มีน้ำใต้ดินนะครับ หลายๆจุดแม้เราจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็เหมือนกับความพยายามของเรานะครับ บางทีมันก็ซ่อนอยู่ลึกๆนะ รอวันเอ่อขึ้นมา เดินต่อไปครับชีวิต ตรงนี้ก็เป็นโซนป่าผสมผสานที่ปลูกไว้นะครับ2 คูณ 2 เมตรเลยนะครับเนี่ยผ่านไป2 ปี ก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นมันก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละบางต้นพุ่งสูงบางต้นก็ดูอั้นๆหน่อย แต่รวมๆแล้วมันก็เป็นป่าที่สวยงามนะครับมันไม่ใช่ต้นที่มายืนหยัดอยู่ต้นเดียว คลิปนี้ก็มาอวดความสดชื่นเล็กๆกับความเติบโตในสวนครับ อยากชวนทุกคนมาหาพื้นที่เล็กๆปลูกต้นไม้ดูนะครับไม่ต้องใหญ่โตนะครับ ต้นไม้เนี่ยมันจะช่วยดูแลเราในวันที่โลกภายนอกวุ่นวายนะครับ ถ้าคลิปนี้จะพอให้คุณยิ้มได้หรือว่าได้ข้อคิดอะไรบ้างก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆที่รักต้นไม้ หรืออยากจะเริ่มต้นทำสวนเล็กๆของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวนถนอมรักษาก็ขออวยพรให้ทุกคนฝันเป็นจริงสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ